เป็นกำลังใจให้ซาด้วยนะ เราจะไม่ DNF นะคะ กลัวไม่ทัน cut off ขอพักกินขนมก่อน ไม่ไหวละ ซาเปาสู้สู้
มันไม่ได้โหดหรอกที่สนามโหดเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า พวกเราตั้งใจวิ่ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ่ะรีบนิดนึง อยู่ที่งานดงห้วยหลวง trail นะคะ หรือว่า cross country จะมี 2 แบบนะคะ มี cross country กับระยะ trail นะคะ วันนี้มาสาย <laughs> รีบรีบเกิดไม่ทันนะเดี๋ยวจะใกล้ปล่อยตัวตี 4แล้ว บอกไว้ก่อนว่างานดงห้วยหลวง trail หรือว่า cross country นะคะ ของซาก็จะลงระยะ 30 โล trail นะคะ ของ trail ก็จะเป็นระยะ 13 โลกับ 30 โล ส่วนระยะ cross country ก็จะเป็น 5 โล แล้วก็ 15 โลนะคะ ไปวิ่งนะคะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ถึง 200 คนนะคะ ระยะ 30K ปล่อยตัวตี 4นะคะใกล้ปล่อยตัวแล้วจ้ะ เฮ้ย
สวัสดีครับนะ
ก็ที่ซาลงระยะนี้นะคะ ไม่มีแข่งมีแต่ overall นะคะ ก็ เหมือนเป็นสนามซ้อมละกันนะคะ
อุปกรณ์อีกครั้งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เราจะปล่อยบินแล้วนะครับปล่อยบิน นะครับ เพราะเราจะวิ่งขึ้นไปที่เขาเรียกว่า ลานร่มนะครับ หรือว่าจุดชมวิวเขาแดดนะครับ หลังจากจุดชมวิวเขาแดดแล้วเนี่ยเราก็จะ landing ลง มาที่ตรงลาน landing นะครับ ตรงนั้นเขาจะเล่น paraglider กัน
ไปแล้วปล่อยตัวแล้วค่ะ ปล่อยตัวแล้วปล่อยตัวแล้ว
โอ้ยตอนนี้แท็กเอ๊ะครับปี
วิ่งกลางทุ่งนาก่อนขึ้นเขานะคะเพื่อน ตอนนี้ 4:23นะคะเพื่อน พระจันทร์ ข้างหน้าเป็นภูเขา แค่2 โลก็เหนื่อยแล้วอะ ตอนนี้ลมแรงมาก อากาศเย็น หนาวนิดนึง นะคะ ดีใส่เสื้อกันลมมา ตอนนี้ได้ระยะที่ 3.5 เข้าสู่ ถนนลาดยาง นะคะ เป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ ติดตามไป 30 กิโล เลี้ยวขวา ข้างหน้าเป็นภูเขา เจอ พี่อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
จริงเหรอ
เราเกิด30
อ้าวรุ่นเดียวกันครับ
เหรอ
ธันวาครับ
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้นะคะเพื่อนกิโลที่ 8.6 งัดขึ้นแล้วจ้า งัดขึ้นแล้ว ชันได้เรื่องอยู่ ส่วนมันจะเป็นหินลอยนะเพื่อนๆ หินลอยแล้วก็ใบไม้แห้ง 10 กว่าๆนะคะ อยู่บนยอดเขาลูกแรก ข้างหลังไม่แน่ใจว่าเพื่อนเห็นวิวเปล่า เป็นไฟ เล็กๆ เห็นไหม จะบอกว่าขึ้นเขาลูกแรกก็เหนื่อยแล้วจ้า โอ้โห หินเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูทางก่อน เห็นไหม มันเป็นทางลงนะคะเพื่อน ตอนนี้ถึง CP แล้วนะคะเพื่อน
ไม่ใช่ QR code อ๋ออยู่ด้านหลังพี่ด้านหลังโทษนะครับโทษนะครับ
ๆมัน ค่ะ บิบ หมุนไปด้านหลังหมดแล้ว
ขออนุญาตครับ
ค่ะ
B1R ครับ
อันนี้ก็
มองเห็นไหม
CP ตอนนี้รีบเติมน้ำด่วนนะคะ น้ำหมด เดี๋ยวจะไปนี่ของจริงแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ งั้นหนูไม่รอแล้วนะคะ หนูรีบไปก่อนนะ
นี่แหละครับ โชคดีครับ
ค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ เราต้องเป็นผู้ finisher ให้ได้ เติมเต็มแล้วเมื่อกี้เติมเกลือแร่โค้กน้ำเปล่า แล้วก็ข้าวต้มมัดมาหน่อยหนึ่ง ตอนนี้นะคะ เวลา 6:30 กิโลที่ 11.8 พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้อากาศกำลังดี เราต้องรีบไป ไม่งั้นถ้าร้อนนี่ดูดพลังงานแน่ๆ ให้ดูทางก่อน แห้งแล้งแบบนี้เลยพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังนู่นเห็นไหม สีส้มๆ ตอนนี้ก็เดินบ้าง พอเพิ่งกินอิ่มนะแต่นะ ตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมรถแล้ว เดี๋ยวพี่โจก็จะนำเราไปก่อนแล้ว <laughs> เขาขาแรงไง เขาวิ่งช้าไม่เป็น
สว่างแล้วไม่กลัวแล้ว
ใช่ใช่เหรอ <laughs> ถ้าไม่มีอาหารอะกลัว ขาดน้ำไม่มีอาหารอะเรากลัวมากเลย
นู่น ตุนไปให้เต็มเพราะว่า CP 2 10กว่ากิโลเป็นเขาอย่างเดียว
ใครที่ไม่เคยเจอหินลอย ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าขึ้นภูเขาเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบ ถ่ายให้ดูทางเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ทางเรียบยังว่าวิ่งยากแล้ว ข้างบนวิ่งยากกว่านี้อีก โอ้โห ขึ้นลงเขาลูกแรก เติมเจลไปแล้ว1ซอง ช่วงนี้อากาศเย็นๆนะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าได้สายว่าแดดน่าจะร้อนอยู่นะ ดูแอลแล้ว เพื่อนเห็นเขาลูกนั้นไหม เห็นไหม นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเขาลูกนั้นนะคะ
คุณตาหลบ ตาหลบพี่เขาหน่อย พี่เขาเอง
ให้เพื่อนๆดูทางก่อน เห็นใบไม้ไหม แดงเหลือง ส้ม น้ำตาล โอ้โห มีใบไม้เนี่ยแหละ ทำให้มองไม่เห็นทางได้ชัดเจนเท่าไหร่ ตอนนี้เราขึ้นเขาลูกที่2นะคะเพื่อนๆ 14 นะคะ ใช้เวลา 3 ชั่วโมง 6 นาที ดูข้างหน้าก่อน ชันได้เรื่อง ไปก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ เริ่มมีแดดแล้ว แต่อากาศยังเย็นอยู่นะคะ ดูให้ดูทางก่อน โอ้โห ส่วนใหญ่ทางจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หินลอย เดินยากมาก ดูดพลังงานมากเลย ตอนนี้ได้ระยะกิโลที่ 16 นะคะ แค่ขึ้นเขาลูกที่2เอง เหลืออีกประมาณ 2-3 ลูก นะคะ เจอทางเรียบๆวิ่งได้ก็วิ่งนะคะ มีคัทออฟแรกที่ 11 โมงนะคะเพื่อน 11 โมง ระยะกิโลที่ 20 เดี๋ยวให้ดูทางกัน วิ่งได้ก็วิ่งไป ใบไม้ใหญ่ๆเยอะมาก ช่วงนี้ไม่ค่อยร้อนนะคะ ประมาณ 8 โมง ยังลมๆอยู่ เดี๋ยวจะไปร้อนอีกที น่าจะ วิ่งทางถนน กิโลที่ 16.6 นะคะ ขาลงก็ ชันๆแบบนี้เลย นะคะ ตอนนี้ระยะที่ 17 แล้วนะคะ ระยะเพิ่มน้อยมาก แต่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยเพื่อนๆ เพราะทาง โอ้ ยากมาก โอ้โห ตอนนี้กำลังลงอยู่ อันนี้ทางพอเดินได้ แต่เมื่อกี้แบบชัน ลื่นด้วย ดูทางสักก้อน หวังว่าคงจะ ทัน cut off แรกนะคะ cut off แรกกิโลที่20 ตอนนี้เวลาเรายังเหลืออยู่ น่าจะประมาณ 2-3 ชั่วโมง นะคะ ให้ดูทาง ไม่รู้จะบรรยายว่าอะไร ดูทางเอง โอ้โห ถ้าใครจะมางานนี้นี่ต้อง ซ้อมพวกหินลอยให้ดีเลย ซ้อมขึ้นบันได ซ้อมเก็บความชันให้เยอะๆเลยนะคะ นี่สาก็เติมเจล ซองที่2ไปแล้ว เพราะว่า มีช่วงหนึ่งเวลาเก่ง ตะคริวเริ่มมาแหละ อัดเจลไปเลยจ้า ซองที่2จะวิ่งยังไงถามก่อน วิ่งยังไง ระยะที่18นะคะ เพื่อน ออกมาถนนแล้ว เจอแดดแล้ว เหลือ ขึ้นเขาอีก2ลูก นะคะ เป็นกำลังใจให้ซาด้วยนะ ต้องทัน cut off แรกให้ได้ เราจะไม่ DNF นะคะ สนามนี้ เพราะเราเคย DNF มาแล้ว แต่เป็นงานเพชรพีนะ ก่อนโควิดนู่น ไปค่ะ
อะไรนี่ของเราเอง
คือข้าวห่อใบบัวของแท้นะคะ งานนี้เน้นธรรมชาติใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
ธรรมชาติ เราจะไม่มีขยะ
คาร์บอน
11 โมงคือตรงนี้
ใช่
ใช่ใช่
แล้วเรารอดแล้ว
ตอนนี้เราก็รอดแล้ว เราก็ทัน cut off แล้ว
เราวิ่งกันมาเมื่อกี้ยัง
โอ้ย
แต่อย่าลืมหน้าเส้นนะหน้าเส้นมันมีบ่ายโมง
คุยกันอยู่ว่า
หน้าเส้นบ่ายโมงได้ค่ะได้
แนะนำให้กินข้าวนะครับแนะนำให้กินข้าวเพราะเดี๋ยว
ข้าวไข่เจียว ระยะ เลื่อนตัด cut off กิโลที่19ทันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไป ตัดจบอีกทีก็บ่ายหนึ่ง ดูซิว่าจะทันไหมเพื่อน20นะเพื่อนๆ ขอพักแป๊บหนึ่ง ขึ้นเขาลูกที่3ไป
ก็อย่างนี้ก็ดีนะ ไม่ใช่ปลูกเยอะ ก็หนักอีก
ตรงนี้จะบอกว่าเย็นมากอะ พอจะได้ร่มไม้หน่อย ลงเขาลูกที่3มาแล้วนะคะ เจอทางเรียบพอจะวิ่งได้หน่อย ทางก็ไม่ค่อยร้อน ช่วงนี้เราวิ่งหน้าหนาว ตอนนี้อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่ นะคะ ยังพอเย็นๆอยู่ ตอนแรกคิดว่าอากาศจะร้อน โชคดีมากเลยอากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนเลยค่ะ แต่เดี๋ยวดูทางที รู้สึกว่าผู้จัดงานเขาจะเปลี่ยนรูท เปลี่ยนเป็นง่ายกว่าเดิม ดีหน่อย ไม่งั้นทางแบบนี้โห ยากมาก กิโลที่ 24.5 นะคะเพื่อนๆ ดูทางซะก่อน จะเหยียบตรงไหนได้นะใบไม้เต็มเลย ฮะ โอ้โห ทางยังโหด ไม่มีธรรมชาติให้ชม ไม่มีอารมณ์ร่วมใดๆทั้งสิ้น ทางโหดมาก นะคะ ตอนนี้ขึ้นเขาลูกสุดท้ายแล้ว ลูกสุดท้ายแล้ว กิโลที่ 24 ดูทาง โอ้ ข้างๆเป็นเหว ดูทางด้วย ชัน แบบเอียงๆ เห็นไหม เอียง เจอคนบ้าด้วย
อยากกลับคืนวันให้เป็นดังเก่า
เจอคนบ้าเข้าป่า
อยากกลับคืนวันให้เป็นของเรา
ตอนนี้นะคะเราอยู่เขาลูกสุดท้าย แล้ว ให้ดู นี่คือยอด ขอพักกินขนมก่อน ไม่ไหวละ3 กิโลนะคะ3 กิโลเท่านั้นโอ้ เพิ่งจะลงจากเขามาเมื่อกี้ กลัวไม่ทัน cut off cut off cut off ตอนบ่าย โอ้ น่าจะทันอยู่ ซาเปาสู้สู้ ซาเปาสู้สู้ อันนี้ผู้จัดนะคะ
ครับ
จะด่าอะไรด่าได้เลย
ค่ะ
จะด่าอะไรด่าตรงนี้
อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับสนามไหมคะ <laughs> สนามสุดยอดของความโหดมากเลยพี่
อีกนิดเดียวพี่โลครึ่งถึงแล้วครับ
ไม่ครับคือจริงๆแล้วมันไม่
อ๋อ อย่ามาไม่
ได้โหดหรอกที่สนามโหดเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า
อ๋อ
พวกเราตั้งใจวิ่ง ผมทำสนามนี้ขึ้นมาเพื่อให้เรา
พี่ครับ
เดิน
อ๋อค่ะ
ตอนวิ่งเนี่ยเราให้วิ่งข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็
อ่า
อยู่ผู้จัดครับ
พอ บนสันใช่ไหมบนสันที่มันเป็นอย่างเงี้ยนั่นนะวิ่ง
ค่ะ
แต่พอ บางจุดเนี่ยให้ลง
พี่เดี๋ยวหนูต้องรีบไป finisher แล้ว ไม่งั้นถ้ามัวจะคุยพี่เดี๋ยวหนูจะDNF
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับ
ไปวะ
ไม่ดีเนี่ยบ่ายโมง
อ๋อ
คุยกันก่อน
ไปแล้วค่ะพี่
โอเค
ก็ขอบคุณต้นมั่งนะที่ช่วยลากกันไปให้เป็น finisher
ครับผม มา ยินดีครับ
ยังไงก็เจอกัน
เจอ กัน
Facebook TikTok
ครับผม
นะ
follow อยู่ครับ IG
อ๋อ YouTube อ๋อโอเค เจอกันใน YouTube ก็ได้ นะคะ ลูกพูลูกหนึ่ง อีก200 เมตรนะคะเพื่อนๆ200 เมตร จะเป็นผู้ finisher แล้วเว้ยกลับมาล้างแค้นได้แล้วสนามนี้ โห ดีนะเรามีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ย มัน ยังช่วยคลายความเครียดบ้าง ไม่งั้นวิ่งคนเดียวโหตาย วิ่งคนเดียวแบบท้อด้วย เป็นใช้อยู่ข้างหน้าเราแล้ว finisher แล้วเว้ย ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
finisher แล้วเว้ย ดีใจอะ ดีใจมาก อันนี้คือไว้ทำอะไรคะ
เหรียญรางวัล
มอบเหรียญรางวัล
อ๋อมอบเหรียญรางวัลเอาได้
เอาละครับไปกันต่อนี่ครับทางไทยยูไนเต็ด
โอ้เท่มากเท่มาก ห้อยหน้าบ้าน
เฮ้ยมีรองเท้า
เหรียญที่ระลึกจ้า
เปลี่ยนแกนมาซ้ายนี่ครับดูครับโอ้แล้วผมอยากรู้นี่ครับผู้เล่นหลังสุดเซนเตอร์
ได้ค่ะ
ของทางด้านทางไทยยูไนเต็ดเป็นไทยวะนะ หมายเลข23เนี่ย เฮ้ย
สับปะรด
เฮ้ย เอาดิ เอาดิเอากับมันดิเอา เดี๋ยวนะเล่นไปตั้ง5 นาทีมันหายใจออกเลย เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ finisher นะคะ ดงห้วยหลวง
เนี่ยเบอร์23เนี่ย
มี trail กับ country นะคะฟ้าก็ทำเวลาได้ 8 ชั่วโมง 17 นาทีกับระยะ 29.3 ประมาณนี้นะคะ ยังไงฝากงานดงห้วยหลวง Trail and Cross ปี 2025 ไว้ด้วยนะคะ ปีหน้าอาจจะมีเพิ่มระยะผู้จัดกระซิบบอกมา ฝากด้วยค่ะ บ๊ายบาย